สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสด MEA ฟุตซอลไทยลีกคู่การท่าเรือเล่นที่โกดังสเตเดียมดวลกับ เอสแบค-นอร์ทกรุงเทพนะครับวันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอชวงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับว่า ยี่สิบนาทีแรกจะเป็นอย่างไรบ้างการท่าเรือเป็นฝ่ายได้ครองบอลแล้วครับ มหากอสโดนบล็อกโดยลาโกอินยาที่อินของการท่าเรือ โดยสรศักดิ์มาให้กับอนันตชัย
โดดไม่เต็มเท่าไหร่ครับลูกนี้
ย่องแล้วปั่นติดกำแพงให้ตัวสองซัดตัวนี้ของพิเชษฐ์แฉลบ หลุดออกหลังแล้วครับ
ลูกซ้ำของพิเชษฐ์ไพบูลย์ครับ
เป็นอิทธิชานะครับ เป็นนาธาน คุณมีมาเปลี่ยนทางไม่ทันครับ
ตวัดแล้วบอลยัดเข้าไปของ นาธานลูกนี้
เหลือคนเดียวแล้วถือว่ามีพีรวุฒิด้วยให้พีรวุฒิซัดโอ้หนึ่งศูนย์น้องเทพขึ้นนำเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆในเกมนี้ครับที่สนามโกดังโอ้โหฟาวล์นะครับของอานนท์เย็นสุข ถูกลงโทษเลยครับ คณิสอนกว่าจะเห็นบอลอีกที
มากอสเล็งมุมแล้วนะครับ หรือว่าจะให้อิทธิชาเล่นหรือว่ามีลูกสูตรอื่น ธนาธรออกมาด้วยครับ หรือว่าสูตรสูตรตรงนี้ให้อิทธิชาติดธนาธร ยังตีเสมอไม่ได้
กรุงเทพ
ชัยวัฒน์เอามาให้กับทางสรศักดิ์แล้วลูกนี้โอ้โหตามสูตรแล้วครับตีเสมอได้โดยมากอสหนึ่งหนึ่งครับ
ไปมีช่องครับ มากอสวินิซิอุสครับประตูที่ เรียกว่า ล้างแรงกดดันต่างๆครับจากนอร์ทกรุงเทพตัวประกบมากอสวินิซิอุสครับ ทางเจ้าลาโกอินยาไม่ยอมแหย่ขาเข้ามาคือไม่กล้าสกัดเลย
ชิงกันใหม่ครับ ไปเองสอสักผ่านได้ข้างในมาแล้วข้างในนาธานมาแล้วแซงแล้วครับสองหนึ่งการท่าเรือแซงแล้วครับ
ภายในนาทีเดียวเลยด้วยนะครับ จากมากอสตีเสมอครับนาธานาโรโดนะครับ ออกไป พยายามบล็อกนะครับธนาธร แต่ว่า ทำได้สวยจริงๆ
คุณมี คุณมีมาอลงกรณ์หาอนันตชัยพักแล้วได้ล่อเป้าของทางอลงกรณ์แล้วครับสามหนึ่งโอ้โห
โอ้ทีนี้เริ่มไหลแล้วครับ ธนาธรเอาไม่อยู่แล้ว โอ้โหคลึงหนีด้วยซ้ายครับแล้วตบด้วยขวาครับ กลิ้งเข้าประตูไปครับ
จังหวะพิงและพักบอลของอนันตชัยเนี่ยมีประโยชน์มากเลย ข้ามไปหาอิทธิชาโอ้โหธนทรเซฟครับเพราะว่ายังยังแค่สามหนึ่งอยู่
ยิงลูกนี้นี่ยิชาเซฟยากด้วยนะครับ
ตรงนี้แค่เข้ากรอบของมันมีอะไรธนทรออก นัดโอ้โหให้แล้วไม่ไปเลยยาทีนี้ฝั่งการท่าเรือมาบ้าง หรือว่าขวามาไหลไปซ้ายสายหลอกแล้ว มูซามาของปัญญพลว่าแต่ว่าเนี่ยเกี่ยวไม่โดนบอลครับ
สุริพร
เลือกมาที่นาธานคืนชัยวัฒน์โล่งๆแล้วครับลูกนี้ก็สี่หนึ่งเลยครับ
โอ้โหทำกันได้สวยนะครับแล้ว เด็ดขาดครับแถม มีความนิ่งนะครับนี่นี่โอ้ผ่อนคลายเยอะแล้วครับการท่าเรือพอได้ลูกนี้เข้าไปนะครับแล้วคนจ่ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นาธานอาร์นาโดครับอีกหนึ่งแอสซิสต์ของเขา
บอยามามาคอส ทางขวา หาคอจ่อจ่อโอ้โหพนุวงศ์เซฟครับว่าหาทีนี้จะสวนธนชัยยังได้
เนี่ยครับที่นาธานอาร์นาโดแปร เซฟลูกยากเลยครับเหยียดขาแบบ
โอ้
ล็อกไว้ได้สวย
ใช้หลายมุมหลายด้านในการพิจารณานะครับ
ให้ดูซ้ำๆว่าพานุพงศ์นี่เซฟสวยขนาดไหนนะครับ ไม่ธรรมดาเลย แต่ว่าจะไปเสียท่าเป็นการฟาวล์หรือเปล่านี่อีกเรื่อง
โอ้อาครับดูว่า ดูแล้ว ให้ครับเป็นจุดโทษ
อืม
พนุพงศ์ <laughs> ลอดขาครับ ห้าหนึ่งครับ
ไปคนละทางนะครับ อืม เด็ดขาด พอไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ
ผ่านได้ด่านสุดท้ายมาถึงสอศักดิ์คืนคืนนาธานขึ้นครับแฮตทริกว่ายังไม่แฮตทริกครับติดพานุพงศ์แล้วทีนี้ ฝั่งของน้องเทพบ้างโดยทางสุทธิชัย ระฆังบอกว่าไม่ทันแล้วครับ
โอ้โหแต่ก็ห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับขนาดดึงทีแรกยังจะไม่อยู่
นาธานสั้นๆกับชัยวัฒน์แล้วทั้งการเล่นเสาแรกว่าไม่ได้มองสอศักดิ์ครับมาตามทางตรงนี้
ชนเสาครับลูกนี้ นาธาน ผ่านมือของ
เข้าในมาโอ้โหแฮตทริกจริงนาธานว่าบทจะได้ได้อย่างสวยเลยครับ
โอ้โหไม่เหลือเลยครับลูกนี้ ฟุตซอลไทยลีกฤดูกาลนี้ ครับขึ้นนำหัวตารางดาวซันโวด้วยครับ เป็นแฮตทริกหนที่สามในซีซั่นนี้ของเขาครับ
ตรงกับวันเลยครับ
ประเด็นอยู่ที่คู่นั้น โอ้โหหงายเซฟตรงนี้
<laughs> โอ้โห
ไม่ยอมให้แสกหน้าครับพานุพงษ์ไทยตรง ลูกยิงเต็มเหนียวของอิทธิชาประภา
จะมาอิทธิชาบอลเรียกกระชอกซ้ำคนนชัยก็ติดบล็อก ได้คิกอินอยู่ครับ
โอ้โหพานุพงษ์ครับ พลวันเหมือนกันนะครับ การ
เพื่อนขยับเลือกไหลมาให้สุทธิพรก็ <laughs> พานุพงศ์เซฟไปได้ครับลูกนี้บอลโดนอานนท์ไม่ออกนะครับยังไม่ออกมาออกจนได้โดยทางณัฐพลจิ้มทิ้ง แต่มุมการท่าเรือละ ณัฐพงศ์เปิดมาแม่นกับวีรพัฒน์จับบอลแรกไม่ดีครับเดี๋ยวบอกให้กับทางวันลบ เราได้อยู่มาได้รุดเดียวทางวีรพัฒน์ชิปนัดตัวสองก็โดนขวางครับโอ้โหอานนท์ว่า
ฉลองการเซฟโชว์เลยครับพานุพงษ์ไทยตรงครับ กะนิ่มๆงัดแต่ว่ารู้ทันครับยกมือมาปัดทันครับพานุพงษ์
แต่ก็จ่ายเร็วยัง ยังได้อยู่ของทางวีรพัฒน์ขวามีให้ดูว่าหลุดอย่างนี้ของสุทธิพร โอ้โหเฉียบขาดมากครับ
เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับทีม สิงโตเล็กคลองเตยครับ คราวนี้ไม่ยอมให้พานุพงษ์ได้เซฟนะครับ
แล้วทีนี้สรศักดิ์ สรศักดิ์ไหลมาให้มาคอสซัดติดเซฟของวรวงศ์แล้วอาชิตะเก็บได้อาชิตะดักได้แล้วคุณย่าอ่านได้ครับแล้วพลิกเองมาคนเดียวมาคนเดียวเจรุมเสียบอลให้กับนาธานโอ้โห โอ้โหแปดหนึ่งครับ
เกมนี้สี่เม็ดเลยครับ โอ้โห นาธาน อานาโดถือว่าเป็นนัดที่เขา ยิงได้เยอะที่สุดต่อเกมเลยครับ <laughs> แต่ปรบมือแปะๆ โอ้โห ทะลุบล็อกครับ แล้วเสียบเสาเลยนะครับ ลอดขาของอาชิตะมา
ก่อนก็เลยไม่ถึงทีนี้โอ้สุทธิชัยไปขึงเลยโดนซัดมนุวงศ์เซฟครับว่าเตะมุมของการท่าเรือ
คือหลายต่อหลายครั้งจริงๆครับพานุพงษ์ไทยตรง ปัดได้อีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้
มากอสครับขนายสรศักดิ์มา มาได้ช่องอาสรศักดิ์ซัดเองครับ มนุวงศ์เซฟอีกแล้วว่า
อ่า ถ้าเก่งนะแอนแบบนี้หยองครับจะกลับไปเล่นที่สะพานใหม่นะครับรอเจอกับ วาย เอฟ เอ ศรีราชาครับ
โอ้โหได้ซัดอ้าวครับ <laughs> แล้วคุณย่าอิทธิชาไปรวมนิดเดียวครับโอ้ไล่มา
จังหวะขว้างยาวมาครับของพานุพงศ์เถอหลวมๆอยู่นะครับบอล เด้งมาโดนตัวอย่างไม่คาดคิดครับแล้วพอกระดอนห่างมานี่ ซัดทันทีครับ
จะรอเสียงหวูดแล้วครับแบบนี้ แล้วก็จบเกมการท่าเรือก็เอาชนะได้แบบไม่ยากละครับ
โอ้โหทำให้หลังจากจบการแข่งขันสัปดาห์นี้นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลครับพวกเขา นำโด่งนะครับ ในตำแหน่งจ่าฝูง